สำนักงานนวัตกรรมแห่งชาติ องค์การมหาชน หรือ NIA จัดกิจกรรม Startup Thailand League 2023 Demo Day นำผลงานต้นแบบ 100 ทีมนักศึกษาช้างเผือกทั่วประเทศ จาก 48 มหาวิทยาลัย เครือข่ายทั่วประเทศ พร้อมสร้างเป็นธุรกิจสตาร์ทอัพจริง มาจัดแสดงให้กับนักลงทุน นักธุรกิจ เครือข่ายวิสาหกิจ และสมาคมธุรกิจได้เลือกช็อปแล้ว ในวันที่ 25 กรกฎาคม 2566 เวลา 10-17 นาฬิกา ณ แกรนด์ฮอลล์ 2 และ 3 อาคารทรูดิจิทัลพาร์คเวสต์
สวัสดีครับ พวกเราทีม Attraction นะครับ จากมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์บางเขนนะครับ พวกเราเป็นทีมที่พัฒนา R&D เทคโนโลยีหุ่นยนต์ด้วยตัวเองครับผม เริ่มต้นจากในห้องเรียนนะครับ เราได้ศึกษาที่เกี่ยวข้องกับการทำระบบอัตโนมัติ และก็การทำธุรกิจครับ เราก็มาเจอว่ามีโครงการ Startup Thailand League เปิดขึ้นมา เราเลยร่วมทีมกับเพื่อน และก็รวมกันเป็นธุรกิจครับ รวมกันและจัดตั้งเป็นกลุ่มที่ชื่อว่ากลุ่ม Attraction นะครับในการ R&D ตัวหุ่นยนต์ขึ้นมาเองนะครับ แล้วเราก็เจอ Pain Point ของหลาย ๆ ที่ของหลาย ๆ สำนักงานด้วยที่เกี่ยวข้องของการส่งเอกสารภายในอาคาร การส่งสินค้าในอาคาร การรับพัสดุ หรือการรับอาหารก็ตามอะครับ เราเลยเจอ Pain Point และเราก็มีประสบการณ์ด้านการทำหุ่นยนต์อยู่ จึงจับกันแล้วก็เกิดเป็นตัวของหุ่นยนต์ส่งของ Attraction ครับผม ตัวหุ่นยนต์ของเรานะครับ เราอะครับทำมาเพื่อใช้ในการอำนวยความสะดวกในการเคลื่อนย้ายสินค้า ไม่ว่าจะเป็นเอกสาร หรือว่าการสั่ง food delivery ต่างๆนะครับ มาส่งที่อาคารสำนักงาน หรือว่าคอนโดมิเนียมก็ตาม ตรงนี้ครับช่วยร่นระยะเวลาในการส่งเอกสารในการใช้ชีวิตของคนได้ ถ้าคุณอยู่ที่คอนโดเนี่ยแล้วมีการสั่งอาหารมาหุ่นยนต์เนี้ยก็สามารถไปรับอาหารแล้วมาส่งให้คุณได้ คุณก็ไม่จำเป็นต้องออกจากการทำงานหรือว่าการพักผ่อนของคุณ ก็ได้รับการรับประทานอาหาร หรือได้รับสินค้าที่มาส่งที่บ้านเอ่ยนั่นเองครับ ก็เป็น pain point ที่เราตั้งขึ้นมาเพื่อที่จะแก้ไขปัญหาครับสำหรับการ ซื้อตัวของหุ่นยนต์นะครับ เราก็จะมีการออกแบบให้เหมาะสมกับสถานที่ตั้งนะครับ ตัวหุ่นยนต์เนี่ยเราออกแบบแบบ modular design เราสามารถปรับเปลี่ยนโครงสร้างได้ คุณสามารถให้โจทย์เรามาได้ว่าจะใช้ไปทำภารกิจประเภทไหน จะทำระยะเวลานานเท่าไหร่นะครับ เราสามารถเปลี่ยนแล้วก็ทำให้ match กับการใช้งานได้นะครับ ก็จะมี เบอร์ติดต่ออยู่นะครับ ก็จะเป็นเบอร์ 0855574666 ครับผม ก็สามารถร่วมงานกันได้ แล้วเราก็สามารถ พัฒนาหุ่นต่อยอด แล้วก็ใช้ตอบโจทย์ของลูกค้าได้เลยครับผม
ทีมอลิฟจากสถาบันการจัดการปัญญาภิวัฒน์ค่ะ โดย ทีมของเรานะคะทำโปรเจกต์เกี่ยวกับหอยเชอรี่ค่ะ โดยเราอยากจะส่งเสริมการพัฒนาการสร้างการรับรู้ว่าจริง ๆ แล้วหอยเชอรี่ค่ะสามารถทานได้ แล้วก็เป็นถ้าเราทำมีกระบวนการการทำที่สะอาดนะคะ โดย เราอะค่ะมุ่งเน้นที่อยากพัฒนาหอยเชอรี่ที่สะอาดที่จะส่งมอบให้กับผู้บริโภค โดยเรามีสโลแกนที่ว่าถ้าหอยเชอรี่สะอาดต้องอาลิฟเท่านั้นค่ะ จริง ๆ แล้วอะค่ะเราเห็นประโยชน์ตรงที่ว่ามันมีโปรตีนสูงค่ะ แต่ว่าคนหลาย ๆ คนนะคะอาจจะยังไม่ทราบ โดยประเทศแคนาดาค่ะได้ออกมาประกาศว่าหอยเชอรี่สามารถทานได้ ผนวกกับปัญหาศัตรูพืชใน 3 จังหวัดชายแดนภาคใต้ค่ะ มีปัญหาระบาดสูงมาก เราก็เลยอยากจะหยิบแหล่งโปรตีนชนิดไหนมาผนวกกับกรรมวิธีปลายด้ามขวานนั่นก็คือการถนอมอาหารของชาวไทยมุสลิมที่เรียกว่ากรือโป๊ะค่ะ โดยเราพัฒนามาในรูปแบบของ sausage ที่สามารถทานง่ายขึ้นนั่นเองค่ะ โปรตีนจากหอยเชอรี่ค่ะ มีโปรตีนสูงแล้วก็ไขมันต่ำค่ะ โดยตัว sausage ของเรานะคะ ถ้าเทียบจากท้องตลาดแล้วนะคะ เรามีโปรตีนต่ำกว่าเรามีไขมันค่ะ ต่ำกว่าท้องตลาด 10 เท่าเลยค่ะ ซึ่งเรามีผลตรวจ proximate เบื้องต้นนะคะ มีโปรตีนสูง ไขมันต่ำ แล้วก็มีไฟเบอร์ในช่วยในการขับถ่ายด้วยค่ะ จริง ๆ แล้วเรามองแผนธุรกิจว่าเราอยากจะส่งออกไปต่างประเทศ แล้วก็โซนประเทศอาหรับนั่นเองค่ะ เพราะว่าโปรตีนปัจจุบันโลกของเรากำลังเข้าสู่ global food crisis ค่ะ ถ้าเรามีแหล่งโปรตีนชนิดใหม่ที่สามารถไปช่วย ประชากรโลกได้ก็จะเป็นสิ่งที่ดีค่ะ goal ของเราก็คืออยากจะทำให้ผลงานของเราเกิดขึ้นมาเป็นธุรกิจจริง ๆ ค่ะ เราก็เลยเริ่มจากการที่เข้าสู่เวทีในการหาทุนสตาร์ทอัพต่างๆ ค่ะ ซึ่งปัจจุบันเราก็มีpartner กับววกับกระทรวงพาณิชย์ที่จะส่งต่อโปรตีนทางเลือกทั้งในประเทศไทย แล้วก็ตลาดโซนประเทศอาหรับนั่นเองค่ะ ผลการตอบรับก็มีทั้งด้านบวกแล้วก็ด้านลบ แต่ว่าส่วนมากจะเป็นด้านบวกค่ะ ในส่วนของด้านลบเราก็จะกลับมาพัฒนาโปรเจกต์ของเราให้เป็นโปรเจกต์ที่ดีที่สุด ถ้าสนใจธุรกิจของเราก็สามารถ search ในคือFacebook Fanpage ได้เลยค่ะอลิฟโปรตีนทางเลือกจากหอยเชอรี่ แล้วก็ใน TikTok นะคะ แค่เขียนคำว่าเรื่องของหอยก็ขึ้นแล้วค่ะ
สวัสดีค่ะ พวกเราชายนะคะ จากจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยค่ะชายนะคะ ก็คือเป็นแพลตฟอร์มที่จะช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการหาผลิตภัณฑ์เครื่องสำอางของทุกคน ให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นอย่างที่พูดไป แล้วก็ 2 สะดวกรวดเร็วสำหรับทุกคนมากยิ่งขึ้นค่ะ โดยทางเราเนี่ยจะทำการ introduce feature ของการ compare ผลิตภัณฑ์เครื่องสำอางให้ทุกคนหาเครื่องสำอางที่ใช่สำหรับทุกคนได้ค่ะ เครื่องสำอางเนี่ยก็คือเป็นสิ่งที่ผู้หญิงขาดไม่ได้ ทางเราเองเนี่ยได้เริ่มไอเดียนี้ตอนที่พวกเราอยู่ปีหนึ่งของที่จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยคณะบาซายค่ะ แล้วตอนนั้นเองปีหนึ่งยุคโควิด พวกเราเนี่ยก็สนใจที่จะเรียนแต่งหน้า แต่ในเวลาเดียวกันเนี่ยพวกเราไม่รู้ว่าจะหาแต่งแบบเครื่องสำอางชิ้นไหนที่เหมาะกับพวกเรามากที่สุด เราก็เลยได้คิดออกมาเป็นไอเดียของชายค่ะ ไอเดียเนี้ยมันเริ่มมาจากปัญหาที่ว่ามันมีเครื่องสำอางในตลาดเยอะมากๆ และในเวลาเดียวกันมันก็ใช่ว่าทุกรีวิวทุกข้อมูลที่เราเจอในอินเทอร์เน็ตเนี่ยจะเป็นข้อมูลที่เราสามารถเชื่อถือได้ จนออกเป็นไอเดียชายที่เป็น unbiased เว็บไซต์ที่จะสามารถให้ทุกคนเนี่ยเปรียบเทียบเครื่องสำอางได้ค่ะ ตอนนี้แผนธุรกิจของเราเรามีกลุ่มเป้าหมายอยู่ 2 กลุ่มนะคะ ก็คือกลุ่มที่ 1 จะเป็นกลุ่มของทางลูกค้า ซึ่งก็คือเป็นกลุ่มผู้หญิงเนี่ยแหละค่ะที่ใช้เครื่องสำอางหรือจะเป็นกลุ่มเพศใดก็ได้ที่ใช้เครื่องสำอางนะคะ ส่วนอีกกลุ่มหนึ่งก็จะเป็นกลุ่มของ B2B ก็คือเป็นกลุ่มของทาง แบรนด์เครื่องสำอางค่ะ ตอนนี้เนี่ยเรา target เป็นในเรื่องของ local cosmetic brand นะคะเพราะว่าตอนนี้เนี่ยอย่างที่มีผลิตภัณฑ์ในตลาดที่เยอะมากๆเลย แบรนด์เครื่องสำอางเนี่ยก็ struggle ที่จะทำแผนการตลาดที่ดีให้เข้าถึงกลุ่มลูกค้า เราก็เลยทำเป็น targeted marketing ค่ะ เราก็เลยหวังว่าในอนาคตเนี่ยการที่ scale up ของเราคือเราก็หวังที่จะ partner กับแบรนด์พวกนี้มากยิ่งขึ้น เพื่อที่จะ make sure ได้ว่าแบรนด์พวกเขาเนี่ยสามารถโปรโมตตัวเองในมุมมองที่เขาต้องการที่จะโปรโมทแล้วในเวลาเดียวกันเนี่ยลูกค้ามี access เพื่อที่จะเข้าหาแบรนด์พวกนี้ได้มากยิ่งขึ้นเหมือนกันค่ะ พวกเรา Shine นะคะ สามารถติดตามพวกเราได้ผ่านโซเชียลมีเดียของ Instagram ได้ที่ @shine.official ได้เลยค่ะ ตอนนี้นะคะพวกเราก็มีprototype ให้ทุกคนได้มาลองเล่นแล้ว ถ้าสนใจก็สามารถมาดูผ่านทาง IG ได้เลยนะคะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะ